สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราขอนำเสนอเรื่องของการเติบโตทางจิตวิญญาณ การเติบโตทางจิตวิญญาณนะช่องของเราได้ให้คำนิยามว่าคือความงอกงามทางความคิดและจิตวิญญาณ เพราะเมื่อเราเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยเราจะมีมุมมองความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นมุมมองที่กว้างขึ้น เป็นสากลมากขึ้น แล้วก็เป็นมุมมองที่เหมาะกับตัวเองนะคะ สามารถที่จะนำมาพัฒนาต่อยอด และสร้างความสุขให้กับตัวตนได้ค่ะ ส่วนทางด้านจิตวิญญาณนั้นเราจะพบว่าเราจะรู้สึกแบบอิสระแบบไร้ขีดจำกัด เพราะเกิดความเข้าใจจิตภายในอย่างลุ่มลึก เห็นความจริงแท้ของจิตว่าจิตนั้นน่าได้ถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกมายาจากการปรุงแต่งทั้งปวง การมีอิสระแบบไร้ขีดจำกัดนี้เองนะคะ จะทำให้เรานั้นมีความสุข บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อน แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดความสุขนั้นยังไม่ใช่หัวใจของการเติบโตทางจิตวิญญาณ เพราะหัวใจสำคัญของการเติบโตทางจิตวิญญาณนั้นก็คือ การรับมือหรือตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามากระทบกับเรา สิ่งนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ชี้วัดศักยภาพภายในจิตวิญญาณของเราค่ะบางทีจุดหมายปลายทางของความต้องการสูงสุดในความเป็นมนุษย์นะคะ อาจจะไม่ใช่ความสุขก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆเราแค่อยากจะไม่ต้องเจอกับความทุกข์ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าความทุกข์นั้นทำให้เราเจ็บปวด แต่ว่าในความเป็นมนุษย์ของเรานั้นไม่มีใครนะคะที่จะหลีกหนีความทุกข์ได้อย่างน้อยที่สุดสำหรับชีวิตผู้ที่สมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องเจอเหมือนๆกันกับเรานั่นก็คือการที่เราจะพลัดพรากจากคนที่รักนะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อสังขารร่างกายที่จะต้องเสื่อมลงทุกวันนะคะ ดังนั้นการที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปลือกภายนอก เช่นสถานะของเรา ความต้องการต่อสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือสิ่งของ หรือแม้แต่สิ่งที่อยู่ภายใน เช่นอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด การรับมือและเยียวยาจิตใจตัวเองเนี่ยจึงเป็นเสมือนนะคะ เครื่องการันตีว่าเรานั้นมีความเติบโตทางจิตวิญญาณขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะบุคคลใดบ้างที่จะมีโอกาสเติบโตทางจิตวิญญาณได้ ขอตอบเลยนะคะ มนุษย์ทุกๆคนค่ะ สามารถที่จะเติบโตทางจิตวิญญาณได้ทุกคน ทุกเวลาเท่าที่ต้องการนะคะ ไม่มีข้อจำกัดใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานภาพ อายุ เพศ วัย ศาสนา การศึกษา การเติบโตทางจิตวิญญาณไม่ได้ต้องการวุฒิเหล่านี้ เป็นใครก็ได้ ไม่สำคัญด้วยนะคะว่าจะผ่านเรื่องราวอะไรมา มนุษย์ทุกคนนั้นมีสิทธิชอบธรรมในการที่จะเติบโตและมีพัฒนาการทางจิตวิญญาณค่ะ ประโยชน์ที่เรานั้นจะได้รับจากการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ หลักๆเนี่ยก็คือข้อที่หนึ่ง สามารถที่จะเปิดใจในมุมมองที่กว้างขึ้น เพราะจิตวิญญาณภายในของเรานะคะ พุ่งทะยานขึ้นสู่ความเป็นอิสระมากขึ้น ทำให้มุมมองในแง่ต่างๆ โดยเฉพาะแง่มุมรอบตัวและสังคมนั้นเปลี่ยนไป โดยมีทิศทางที่กว้างขึ้น และเข้าใจในองค์ประกอบและสมมติฐานของเรื่องราวต่างๆ ได้ดีขึ้นค่ะข้อที่สองนะคะ ปัญหาในใจหรือความขัดแย้งในใจได้รับการลดทอนลง เพราะว่าการที่เรานั้นมีมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ ในเรื่องต่างๆนะเราก็เอามาปรับใช้นะคะ กับปมความคิดหรือว่าปมในใจของเราได้ ข้อที่สามค่ะ สามารถเผชิญหน้าและรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้ดีขึ้น ข้อที่สี่นะคะ มีความกลมกลืนกับทุกๆอย่างรอบตัวเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก ครอบครัว คนในที่ทำงานแล้วก็สังคม ข้อที่ห้า สามารถที่จะใช้เวลาสงบนะคะ อยู่กับตัวคนเดียวได้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะทำไม่ได้นะคะ ข้อที่หกค่ะ มีความมั่นใจในตัวตน เป็นความมั่นใจในระดับที่พอดี เป็นความมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง หรือว่ามีความสามารถด้านต่างๆนะคะ มีทักษะต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ข้อที่เจ็ดเนี่ยเข้าใจตัวเองดีขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และเข้าใจความเป็นไปของสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงโลกและจักรวาล การเข้าใจตัวเองแบบนี้นะคะ หรือว่ามีมุมมองที่เข้าใจผู้อื่นแบบนี้ ทำให้เรานั้นเกิดการยอมรับซึ่งกันและกันค่ะ การเติบโตทางจิตวิญญาณนั้นไม่ได้มีรูปแบบหรือว่าเป็นทฤษฎีที่ตายตัวชัดเจน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญนะคะ สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือผลที่ได้จะต้องสามารถจับต้องได้ในเชิงรูปธรรม คือการที่มีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและจิตวิญญาณ โดยมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใดความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามากระทบไม่ว่าจะดีหรือร้าย โดยเฉพาะเรื่องที่เรานั้นไม่คาดคิดมาก่อน ก็จะมีวิธีนะคะที่จะรับมือกับอารมณ์ภายในของเรา อันนี้ต่างหากนะคะเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นผลของการเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ หัวใจสำคัญของการเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยจะต้องทำให้บุคคลนั้นนะคะ มีความสุขจากภายในเป็นความสุขที่แท้จริง เพราะความสุขจากภายในจะสะท้อนออกมาจากการกระทำพฤติกรรม โดยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย เช่นความสามารถในการที่จะปรับตัวกับผู้คนรอบตัวนะคะ การกลมกลืนกับทุกสรรพสิ่ง หรือว่ามีแนวคิดที่เปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกมากขึ้นค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะคือการเปลี่ยนแปลงที่สามารถมองเห็นได้ และสามารถรับรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง ดังนั้นทฤษฎีกระบวนการหรือรูปแบบจึงเป็นแค่องค์ประกอบนะคะ เหมือนกับจิ๊กซอว์หนึ่งที่ทำให้เรานั้นเติบโตทางจิตวิญญาณ เรามีการพัฒนาแต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องยึดถือหรือยึดติด และบางทีนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีอิสระทางความคิดมากๆเนี่ย คุณก็อาจจะมีแนวคิดในการที่จะพัฒนาตัวตน แล้วก็เปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณของคุณตามสไตล์ของคุณเองนะคะ การเติบโตทางจิตวิญญาณนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร การเติบโตทางจิตวิญญาณนั้นเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เกิดจากการตกผลึกและตรึกคิดของตนเองนะคะ ก็คือการรวบรวมข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟัง การอ่าน การดู การชม การ การอภิปราย หรือว่าถกกันเองในประเด็นต่างๆ ข้อเหล่านี้จะเป็นกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลทางจิตนะคะ จิตเนี่ยจะค่อยๆสะสมรวบรวม แล้วก็เกิดเห็นความจริงขึ้นมา พอถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เขาก็จะเอ่อเกิดการแตกตัวออกมาเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เกิดจากการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เป็นประสบการณ์โดยตรงของตนเองนะคะ ที่ได้รับต่อสถานการณ์ต่างๆ ข้อนี้รวมหมดเลยนะคะ ว่าประสบการณ์ที่ได้รับนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องไม่ดี อาจจะเป็นเรื่องของบาดแผลความเจ็บปวด ปมในใจ ความเครียด ความกดดัน หรือว่าแม้แต่ประสบการณ์ดีๆ เช่นผู้คนที่รายล้อมคุณเนี่ยมีแต่คนดีๆ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล คุณเกิดความตื้นตันใจอย่างมาก สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นผลกระทบที่จิตนั้นได้รับ เหมือนกับถูกสั่นสะเทือนทางจิต ทำให้จิตเห็นถึงความจริง หรือว่าแก่นแท้ของชีวิตข้อที่สามนะคะ เกิดจากจิตเนี่ยมีความสงบ มีความรู้แจ้งจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญญาญาณหรือการเกิดนิมิตทางร่างกาย หรือว่าอาจจะเป็นผลที่เกิดจากการทำสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างที่ทำหรือหลังจากทำแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่บุคคลนั้นนะคะ เห็นภาพตามความเป็นจริง หรือว่าสัจธรรม หรืออาจจะหมายถึงจิตเนี่ยนะคะ มีการแตกตัวเข้าถึงสภาวธรรมค่ะข้อที่สี่ เกิดจากผลกระทบของธรรมชาติรอบตัว บางทีการที่เรานั้นเรียนรู้จากธรรมชาติหรือว่าสรรพสิ่งรอบตัวเนี่ยนะคะ จิตภายในของเราเห็นความจริงของสรรพสิ่งขึ้นมา จิตก็กระเทาะเปลือกออกมาจากภายในค่ะ ฉะนั้นเส้นทางของการเติบโตทางจิตวิญญาณของแต่ละคนเนี่ยจึงแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละบุคคลที่พบเจอส่วนอุปสรรคในการที่จะพัฒนาเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยอุปสรรคใหญ่นั่นก็คือการเริ่มต้นค่ะ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าอยากจะรอให้พร้อมก่อนถึงจะเริ่มนะคะ เนื่องจากอาจจะเกิดความไม่มั่นใจในกระบวนการวิธีการต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ทราบว่าควรจะเริ่มต้นแบบไหน หรือว่าบางท่านอาจจะอยู่ในระหว่างที่คัดสรรถึงวิธีการทฤษฎีต่างๆก่อน แต่ว่าการเริ่มต้นนะคะ จะเป็นจุดที่ดีที่สุดในการที่จะพัฒนา ขอเพียงแต่ให้เราขยับนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากการลองผิดลองถูก ก็จะทำให้เรานั้นเดินไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้เอง เพราะเราจะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าวิธีแบบไหน เป็นวิธีที่ใช่สำหรับเรา วิธีแบบนี้ชอบไม่ชอบ วิธีนี้ถูกใจ วิธีนี้ดีนะคะ มันจะต้องเกิดการค่อยๆฝึกกันไปนะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นนั้นจะทำให้เรานั้นเกิดความเข้าใจในตัวตนมากขึ้นไปอีกหนึ่งระดับค่ะ ส่วนอุปสรรคด้านอื่นๆก็อาจจะเป็นเรื่องของความกลัว ความไม่แน่ใจ ความเครียด หรือว่าอาจจะเกิดความเข้าใจผิดว่าเรื่องของการเติบโตทางจิตวิญญาณนั้นเป็นเรื่องของพิธีกรรม หรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม ดังนั้นหากว่าเราเปิดใจรับฟังแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆของผู้อื่นและตนเองรวมถึงการยอมรับการเปลี่ยนแปลงภายในของตัวเราเองนะคะ ก็อาจจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆที่กล่าวมาได้ค่ะคราวนี้เรามาดูลักษณะอาการของผู้ที่มีการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ ว่าจะมีบุคลิกหรือว่าลักษณะหรือว่าความชอบพฤติกรรมแบบไหนบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ชอบศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณภายใน ข้อที่สอง ชอบอยู่กับธรรมชาติ ข้อที่สาม สามารถที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวได้ ข้อที่สี่ จะไม่ค่อยย้อนคิดเรื่องของอดีต โดยเฉพาะเรื่องที่แก้ไขอะไรไม่ได้ จะไม่ค่อยคิดนะคะถ้าสมมุติจะต้องคิดเรื่องเกี่ยวกับอดีตนั้น จะคิดแต่เรื่องที่มีความสุขมากกว่า จะเป็นเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจนะคะ ข้อที่ห้า มีมุมมองความคิดในเชิงบวก เวลาที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็จะไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องโทษใคร ข้อที่หกค่ะ เวลาที่มีความเครียดจะหาทางผ่อนคลาย หรือว่าเยียวยาหัวใจตัวเองให้เร็วที่สุด จะไม่ปล่อยให้ตัวเองเครียดนาน ข้อที่เจ็ด ยอมรับความจริงได้มากขึ้น เช่น ความจริงของตนเอง ความจริงของผู้อื่น ความจริงของสรรพสิ่ง ข้อที่แปด เปิดใจ และรักในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ข้อที่เก้า จะปล่อยวางความยึดติดและความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างลง ส่วนข้อที่สิบนะคะ จะมีความอดทนมากขึ้นต่อสถานการณ์ที่ยากลำบาก และมีความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ข้อที่สิบเอ็ด มีความสุขและความพึงพอใจแบบง่ายๆ เป็นความสุขภายใน ไม่พึ่งพาความสุขจากภายนอกค่ะ ข้อที่สิบสอง จะไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวตนโดยเฉพาะเรื่องของจิตวิญญาณภายใน เช่นบางครั้งก็อาจจะไปเข้ากลุ่มนะคะ ที่เกี่ยวกับเรียนรู้เรื่องของจิตภายใน หรือว่าอาจจะไปทำกิจกรรมที่ดีที่มีประโยชน์สร้างสรรค์ทั้งต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นข้อที่สิบสาม ไม่ได้ให้น้ำหนักกับการเป็นตัวตน คือไม่ได้สนใจว่าตัวเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด ดีที่สุดนะคะ เพียงแค่พอใจในแบบฉบับที่เป็นของตัวเองนะคะ ข้อที่สิบสี่ จะโฟกัสไปที่เนื้อในหรือคุณค่าของสิ่งนั้นๆมากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับรูปแบบ กระบวนการ วิธีการ หรือทฤษฎีต่างๆ เพราะว่าคุณนั้นสามารถที่จะมองทะลุถึงเปลือกนะคะ ที่ห่อหุ้มสิ่งเหล่านั้นอยู่ สามารถที่จะมองถึงเนื้อในของสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของค่ะ ข้อที่สิบห้านะคะ มักจะชอบสังเกตอารมณ์ของตัวเองหรือจิตข้างในของตัวตนมากขึ้น เริ่มเรียนรู้ตัวตนภายใน เริ่มสื่อสารกับจิตภายใน วางใจและเชื่อใจมากกว่าที่จะออกคำสั่งควบคุมจิตภายในของตนเองนะคะ เพราะว่าเรานั้นมักจะปล่อยให้จิตของเราได้เผยความเป็นไปของธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ คือพูดง่ายๆว่าเชื่อหัวใจตัวเอง เชื่อความคิดตัวเอง มากกว่าที่จะไปใช้จิตสำนึกไปคอยที่จะควบคุมนะคะ คอยที่จะออกคำสั่งว่าอ๋อต้องทำแบบนี้แบบนี้ บางครั้งเวลาที่เราเผลอๆนะคะ เรานั่งคนเดียว ฟังอะไรเนี่ยบางทีจะมีความคิดปุ๊บขึ้นมานะคะ คล้ายๆกับว่าจิตเขาต้องการที่จะสื่อสารกับเรา หรือหมายถึงการที่เราใช้วิธีการสื่อสารกับจิต ตามที่เรามีคลิปได้บอกไว้แล้วหลายๆคลิปนะคะ ข้อที่สิบหกนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขในทุกๆสิ่งกับชีวิต ขอบคุณทุกเรื่องดีๆที่ผ่านเข้ามา แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆก็ตามค่ะ ข้อที่สิบเจ็ดนะคะ สามารถที่จะแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นความรัก ความจริงใจ ความเมตตา และความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ ที่พอจะช่วยเหลือคนรอบข้างและสังคมได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานที่อยู่ในจิตใจเบื้องลึกของผู้ที่มีการเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ การเป็นอิสระทางความคิดช่วยเปิดโลกทัศน์ภายในหลายอย่าง ทำให้เห็นความจริงนะคะ เป็นความจริงของสรรพสิ่งโลกและจักรวาล คุณเข้าใจแล้วว่าที่แท้จริงไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ทุกอย่างเป็นเพียงแค่เปลือกที่ห่อหุ้มเอาไว้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราจะพบว่าผู้ที่เติบโตทางจิตวิญญาณหลายๆคนเนี่ย เขาจะมีการตัดสินใจที่ดีขึ้นเป็นการตัดสินใจที่กล้าออกมาจากกรอบที่ตัวเองเคยสร้างขึ้นเอาไว้ หรือว่าอาจจะมาจากความกดดันต่างๆรอบตัวที่หลายๆคนเนี่ยคาดหวังกับเขาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีวิธีรับมือด้วยวิธีการแบบแนบเนียนและประนีประนอม หลายคนนะคะที่หลุดพ้นและเป็นอิสระจากการที่กักขังตัวเองเอาไว้นะคะ ก็พอเราทำสำเร็จเนี่ยบางคนเนี่ยมีความตื้นตันถึงกับต้องหลั่งน้ำตาออกมา คือดีใจอะค่ะที่เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะค้นพบตัวเอง ค้นพบในวิถีทางที่เราชอบ ค้นพบในเวที่เราคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับเรานะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น แต่สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเราได้ แค่นั้นเราก็พอใจแล้วค่ะและจากลักษณะอาการของผู้ที่มีการเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ย สิบเจ็ด ข้อจำเป็นไหมต้องครบทุกข้อ ไม่จำเป็นเลยค่ะ กี่ข้อก็ได้ ข้อเดียวก็ได้ เพราะว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยไม่ได้มีการหยุดยั้งการเติบโตนะคะ ไม่ได้มีข้อจำกัดหรือข้อยุติว่าเออแค่เนี้ยพอละ ไม่เหมือนกับการเติบโตทางร่างกายมนุษย์ พอเติบโตถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดความเสื่อมลงใช่ไหมคะ แต่ว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยเขาจะแบบขยับขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นวันนี้ถ้าหากว่าคุณมีเพียงแค่ข้อเดียวนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณมีการพัฒนาขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก็จะขยับขึ้นเป็นอีกหลายข้อเองนะคะ แล้วถ้าเกิดมีคนตั้งคำถามว่าการเติบโต ทางจิตวิญญาณเนี่ยใช่เสียงเดียวกันกับการตื่นรู้หรือไม่ อันนี้นะคะขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละบุคคลเลยค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตื่นรู้นะคะสามารถที่จะทำให้เรานั้นเติบโตทางจิตวิญญาณได้ หรือว่าบางทีการที่เรานั้นมีความเติบโตทางจิตวิญญาณก็อาจจะทำให้เราเกิดการตื่นรู้ก็ได้ ดังนั้นจึงไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละท่านเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดมีการตั้งคำถามไปอีกว่า แล้วใช่เรื่องเดียวเกี่ยวกับศาสนาหรือไม่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองความเห็นนะคะ ความเชื่อความศรัทธาและการตีความของแต่ละบุคคลเช่นเดียวกัน ซึ่งท่านสามารถที่จะใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ เพราะว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ยสามารถทำให้เกิดการเติบโตทางจิตวิญญาณได้ และในขณะเดียวกันเรื่องของการเติบโตทางจิตวิญญาณอาจจะไม่จำเป็นนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับศาสนาก็ได้ เพราะการเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยเขามีนัยยะสองชั้น ชั้นแรกเนี่ยเพื่อเป็นไปเพื่อพัฒนาและเติบโตในการที่จะเอาไปใช้ในชีวิตจริงในสถานการณ์จริงความเป็นอยู่ของโลกมนุษย์เราปัจจุบัน เช่นเรื่องของการตอบสนองในการรับมือปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาแบบบางครั้งเนี่ยมาแบบไม่คาดฝัน เราจะมีวิธีที่จะแก้ไขหรือว่าเรามีวิธีที่จะเยียวยาตัวเองนะคะ ได้ดีเพียงใด ส่วนชั้นที่สองก็คือเรื่องของการเติบโตในการรู้แจ้งของสรรพสิ่ง ความเป็นไปของโลกและจักรวาล หรือรวมถึงความจริงแท้ของจิตค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีหรือตัวช่วยนะคะ ที่จะพัฒนาจิตของเราเนี่ยนะคะ มีวิธีอะไรได้บ้าง ข้อที่หนึ่งค่ะ ความสงบ และการอยู่คนเดียวนะคะ บางครั้งเราต้องปลีกเวลาบ้าง ข้อที่สอง เข้าหาธรรมชาติ ให้ธรรมชาติบำบัดเยียวยาและฟื้นฟูจิตภายในของเรา ข้อที่สาม สังเกต สังเกตภายในจิตใจอารมณ์และความรู้สึกนึกคิด ความเป็นตัวตนจากภายใน สังเกตคนรอบข้าง สังเกตสรรพสิ่งค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การทำสมาธิเพื่อเดินทางสู่ข้างใน ซึ่งจริงๆแล้วสมาธิเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดนะคะ สมาธิก็เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งนะคะ ของการที่จะช่วยพัฒนาจิตภายในของเรา การทำสมาธิไม่ได้หมายความว่าคุณจะรู้แจ้งซะทั้งหมด เราต้องทำทุกๆอย่างประกอบกัน บางคนบอกว่าทำไมจะต้องไปอยู่คนเดียวอยู่กับความสงบ แล้วก็หาธรรมชาติ เพราะว่าถ้าเราไม่อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ เราก็จะกลายเป็นว่ากลุ่มคนจำนวนหนึ่งก็คือเรากับเพื่อนเนี่ยแหละกลายเป็นว่าคนพูดคุยกันท่ามกลางธรรมชาติเสียงนกจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆอันเนี้ยหมายถึงว่าการที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะใช้เวลาของเรานะคะในการที่จะสังเกตแล้วก็เรียนรู้ได้ดีกว่าการที่เรานั้น เอ่อ เข้ากลุ่มกับคนอื่นที่มีการพูดคุยกันนะคะ เพราะเราจะไม่ได้ใช้จิตของเราที่เต็มที่นะคะอีกประการหนึ่งนะคะ การที่เรานั้นอยู่คนเดียวเนี่ย จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้จิตภายในเขาจะพยายามที่จะเผยนะคะ ความเป็นตัวตนของเขา หรือว่าสิ่งที่เขาจะสื่อกับคุณได้ดีกว่าการที่จะอยู่ในกลุ่มคนนะคะ เหมือนเขาจะขี้อายหน่อยๆ แต่จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะ มันเป็นเรื่องของความสงบ มันเป็นเรื่องของสมาธิ มันเป็นเรื่องของจิตที่เวลาว่างๆอะค่ะ เขาก็จะออกมาเท่านั้นเอง อีกประการหนึ่งนะคะ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะสอนสภาวะธรรมได้ดีที่สุดเลย ธรรมชาติเนี่ยมองตรงไหนเนี่ย เอ่อ จิตเราเนี่ยนอกจากมีความสุขใช้ธรรมชาติบำบัดแล้ว การที่เราเห็นสีเขียว การที่เราเห็นสีต่างๆ หรือกลิ่นหอมๆของดอกไม้ต้นไม้เนี่ย นอกจากจะฮีลใจเราแล้วนะคะ เขายังสอนสภาวะธรรมอีกมากมาย ผู้บรรยายเองเนี่ยก็เข้าใจคำว่าปล่อยวางที่แท้จริงจากการสังเกตธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ เอ่อ ขอเล่านิดนึงนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ปลูกดอกไม้นะคะ แล้วทีเนี้ยเราจะคาดหวังว่าดอกไม้ของเราเนี่ยจะต้องสวยตลอดเวลา แล้วเขาก็สวยอย่างที่เราต้องการ แล้วไม่ทราบเป็นอะไรค่ะ อยู่ๆเขาก็เหี่ยวลงเหี่ยวลง เราก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนต้นใหม่ เป็นอย่างนี้ประมาณเดือนกว่ารดน้ำดูแลอย่างดี เฝ้าดูเหมือนคนเป็นโรคจิตหน่อยๆค่ะ แอบดูต้นไม้ตัวเองทุกวัน ใครเดินผ่านหน้าบ้านนี่ก็จะต้องแอบลอดช่องมองเขาว่าเขาจะทำอะไรกับดอกไม้ต้นไม้เราหรือเปล่า ระแวงถึงขนาดกลัวว่าคนข้างบ้านจะเอาน้ำร้อนมาลดเลย เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะพยายามทำอะไรก็ตามนะคะ ต้นไม้ดอกไม้อันเนี้ยเขาก็ไม่ฟังเราเลย เขาก็พร้อมใจกันเหี่ยวลง ปลูกใหม่เขาก็เหี่ยวลง ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ก็ไปรดน้ำต้นไม้เหมือนเดิม เปลี่ยนเหมือนเดิม ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ สุดท้ายสภาวะธรรมเกิดขึ้นเลย คือพอหลังจากทำวันนั้นเสร็จปุ๊บ ก็เดินเข้าบ้าน เสร็จแล้วจิตนะคะ เขาก็หลุดพลั่วออกมา อ้อ นี่หรือที่เรียกว่าไม่มีสิ่งใดจีรัง นี่หรือสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ นี่หรือสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ เป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา คือทุกอย่างอะค่ะ กระบวนการรวมเข้ามาอยู่ในหัว อ๋อ การปล่อยวางเป็นแบบนี้ ก็คือการยอมรับและเข้าใจสภาวะที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง อันนี้ก็เลยรีบเขียนเลยนะ อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่มันไม่เที่ยงมันเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เป็นแบบนี้ ความทุกข์เป็นแบบนี้ เข้าใจหมดเลย เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นครูที่ดี แล้วเราก็จะได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับนะคะ ไม่ต้องพยายามเค้นนะคะ สิ่งเหล่านี้เขาจะเกิดขึ้นเองค่ะ เพราะว่าจิตทุกดวงจิตนะคะ เขาจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์มาก่อน เป็นจิตที่มีสภาวะธรรมมาก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเจอสภาวะอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเกิดการกระเทาะของเขาขึ้นมาเอง ข้อที่ห้านะคะ ก็อาจจะลองตั้งคำถามกับตัวเองให้กับจิต ให้จิตพยายามที่จะบอก แต่ว่าคำถามนี้ควรเป็นคำถามที่เกี่ยวกับสรรพสิ่ง เกี่ยวกับธรรมชาติ และสภาวะธรรม ไม่ใช่เป็นคำถามเกี่ยวกับทางโลก ทางโลกียะอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าจิตเนี่ยเขาไม่ได้ เอ่อ จิตเดิมของเราเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้เขาคุยกับเรา เราต้องคุยกับเขาในเรื่องที่เขาชอบก่อน ข้อที่หกค่ะ เมื่อเราจะดูแลพัฒนาจิตภายในของเราแล้ว เราควรที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะคะ ในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และออกกำลังกายด้วย คือเราต้องเสริมสร้างไปด้วยกันนะคะ ข้อที่เจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อันเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนที่มีกลุ่มแนวคิดเดียวกัน แล้วก็พัฒนานะคะ ไปด้วยการเปิดโลกทัศน์ฟังแง่มุมประสบการณ์ต่างๆของคนอื่นเนี่ยนำมาเทียบเคียงแล้วก็ปรับใช้ข้อที่แปดนะคะ ก็พยายามที่จะเรียนรู้จากตำราวิชาการหรือเนื้อหาสาระที่เราชอบ ที่เราคิดว่านั้นจะเป็นประโยชน์นะคะ รวมถึงการสนทนาสิ่งเหล่านี้นะคะ จะเป็นการรวบรวมข้อมูลเป็นการเพิ่มทักษะนะคะ แล้วก็จะทำให้เรานั้นเกิดการเติบโตทางจิตวิญญาณมากขึ้น อย่างที่เล่าประสบการณ์เมื่อกี้เนี่ย ไอ้ความรู้ต่างๆพวกนี้มันเป็นความรู้ที่เราเรียนใช่ไหมคะ เรื่องของสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน สิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ความทุกข์คืออะไร เราเรียนมาตั้งแต่เด็ก เราไม่เข้าใจเลยค่ะ แต่วันหนึ่งเนี่ยพอเราเห็นธรรมชาติเนี่ยเราเกิดความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความรู้บางครั้งมันก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ ที่จะเป็นพื้นฐาน พอถึงเวลาหน้างานจริงๆ เราเจอประสบการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย แล้วทั้งหมดนี้นะคะ เขาก็จะยุบรวมเข้ามาให้เราได้รับทราบ ให้เราได้มีความรู้ขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นปรัชญาน้อยๆของเราก็ได้ค่ะทีนี้เราจะมีวิธีที่สังเกตว่าจิตของเรานั้นมีการเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ย เรายุบทุกข้อหมดเลยนะคะ ไม่ต้องบางคนบอกโอ้โหเยอะจำไม่ได้ โอเค เอาแค่สองข้อพอ หลักสังเกตนะคะว่าจิตของเรานั้นมีการเติบโตหรือไม่ ลักษณะพิเศษของเขาเลยก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ เขาจะมีความรู้ความเห็น ต่อความจริงของสรรพสิ่งเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแปลงค่ะความคิดของเขาวันนี้กับความคิดของเขาในอนาคตเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีการพัฒนาไปสู่ความจริงที่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าวันนี้ท่านฟังคลิปของช่องของเรา ท่านรู้สึกว่าโอเคดีจังเลย คลิปดีมากๆ เอ่อ มีสาระนะ ท่านเห็นด้วย เวลาเราพูดอะไรเนี่ย ท่านอาจจะมีความคิดเห็นด้วย เชื่อไหมคะ เวลาที่ท่านพัฒนา เอ่อ มีการเติบโตทางจิตวิญญาณเพิ่มขึ้น ยกระดับขึ้นเนี่ย พอท่านกลับมาฟังอีกทีนึงเนี่ยท่านจะฟังคลิปเราต่อไม่ได้เลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าคลิปที่เราพูดเนี่ย โอ้ย มันใช้ไม่ได้เลย ความรู้ที่เรามีนี่มันเป็นเบบี มันเป็นเด็กน้อยสำหรับท่าน เพราะว่าจิตของท่านนะคะ เกิดการพัฒนาขึ้นมา ก็เลยไปหาสิ่งที่เหนือกว่านะคะ หรือท่านอาจจะมีความคิดที่แตกแยกกับสิ่งที่เรานะคะ ได้พูดเอาไว้ก็ได้ ท่านอาจจะมีแนวคิดของท่านเองซึ่งดีกว่าเราด้วยนะคะ คือความคิดของวันนี้จะเป็นความคิดที่เป็นอดีตไปเลย ความคิดของท่านเนี่ยจะเติบโตขึ้นทุกวันค่ะ ข้อที่สองนะคะ วิธีที่จะเช็คว่าจิตของเรานั้นมีการเติบโตทางจิตวิญญาณหรือไม่คือ ให้สังเกตที่การใช้ชีวิตของเราค่ะ ยิ่งเติบโตยิ่งเรียบง่ายแต่งดงาม การใช้ชีวิตของคุณนั้นจะเรียบง่ายงดงาม หมายความว่าไม่เป็นภาระเยอะ คืออยู่ง่ายกินง่ายขึ้น อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะ ความเป๊ะ ความอะไรต่างๆก็ส่วนหนึ่ง ท่านจะโฟกัสไปที่เนื้อในมากกว่า คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนด้วยนะคะ ในเรื่องของความคิดนะคะ คือคิดอะไรชั้นเดียว แต่ว่ามันมีความสุขอะ มันงดงาม ชีวิตของเรานั้นไม่ต้องประดิษฐ์ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ แต่เราก็มีความสุขจากภายใน ทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ นี่ก็คือเสน่ห์ของการที่เรานั้นเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ และเราก็หวังว่านะคะ ท่านคงจะได้ประโยชน์ได้สาระบ้างนะคะ จากคลิปของเราค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ